ครับเรียบร้อยนะครับกับซูคอยนะครับ SU47 ลำนี้นะครับ หรือชื่อรหัสก็คือเบอร์คูดนะครับ เป็นของรัสเซียนะครับ เป็นเครื่องบินรัสเซีย ลำนี้นะครับ ความยาวปีกนะครับ จากด้านซ้ายไปด้านขวา 90 เซนติเมตร จากปลายมาที่ส่วนหัวประมาณ 115 เซนติเมตรนะครับ สเปคก็ใช้มอเตอร์ 1,700 kV ขึ้นไปก็ได้ครับ เพราะว่าช่องเนี่ยใส่ใบได้ 8 นิ้วนะครับผมใส่ใบ 8 ได้ แบตเตอรี่ก็ใส่ที่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นล็อกแบตเตอรี่ อันนี้ผมทำแม่เหล็กปิด canopy ไว้ให้นะครับ แล้วก็ servo นะครับ ใช้ servo ขนาดใหญ่นะครับ ลูกเดียวแต่ควบคุม 4 จุดนะครับ ลูกเดียวควบคุม 2 จุดนะครับ 2 ตัวก็รวมกันก็เป็น 4 จุด นะครับ มอเตอร์นี่ ถ้าเป็นของผมเองผมจะใส่ประมาณ 2,200 รอบขึ้นไปนะครับ เป็น 4 เซลล์ก็จะยิ่งดีมากครับผม มันก็จะได้มีแรงแบบ แรงฉุดแรงกระชาก เร็วขึ้นสะใจขึ้นนะครับ นี่ครับก็คือลักษณะนะครับ ลิงก์ นะครับ servo 1ลูกแต่ลิงก์ควบคุม 2 จุดนะฮะจะทำท่าทางได้ค่อนข้างไวขึ้นครับ โดยเฉพาะตอนเลี้ยวเนี่ยมันจะเลี้ยววงแคบได้ดีมากเลยนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็น ลักษณะปีกที่นะครับ เขาจะเรียกว่าไงอ่ะมันงุ้มมาทางด้านหน้าครับผมที่มากกว่าจะลู่ไปด้านหลังนะครับ จะทำให้เลี้ยววงแคบได้ไวมากนะครับ โดยส่วนตัวที่ลอง test flight มาก็รู้สึกชอบนะครับ เดี๋ยวจะทำไว้เป็นของตัวเองสักลำหนึ่ง แต่อันนี้ให้พี่เขาก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆชาว RC นะครับผม ขอให้ น้องๆในวันเด็กชอบนะครับลำนี้เพราะว่าพี่เจ้าของที่สั่งมาตั้งใจจะไปบินโชว์น้องๆในงานวันเด็กนะครับ โอเคครับผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ